นี้ไม่ได้เป็นชุดนโยบายทั้งหมดที่ผู้สมัครของพวกเราจะใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ มีอีกหลายชุดนโยบายที่เจาะจงไปในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่เป็นชุดนโยบายที่ผู้สมัครของพวกเราครับศึกษามาเป็นอย่างดีเป็นเวลาแรมเดือนเป็นเวลาแรมปีซึ่งทุกๆชุดนโยบายต่างๆเหล่านี้ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นชุดนโยบายที่ตอบสนองความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามครับในฐานะของพรรคประชาชนที่เราอาสามาสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศพวกเราอยากพูดให้ชัดๆครับว่าภารกิจของรัฐบาลส่วนกลาง ภารกิจของพรรคการเมืองในระดับประเทศคือการกำหนดเป้าหมายกำหนดภารกิจของตัวเองให้ชัดเจนครับว่าเราเข้ามาเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อทำอะไรสำหรับพรรคประชาชนครับภารกิจของเราชัดมากเราอยากสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆห้าด้านดังต่อไปนี้ซึ่งวันนี้จะไม่ใช่เพียงแค่ผมมาพูดคนเดียวครับจะเป็นว่าที่ผู้สมัครของเราที่ศึกษามาเป็นอย่างดีมาพูดบางนโยบายแทนผม ส่วนตัวผมอาจจะขอขึ้นมาบนเวทีเพื่อกล่าวสรุปปิดในบางชุดบางนโยบาย ที่ผมเองมีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยส่วนตัวในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันองค์ความรู้แบ่งปันนโยบายดีๆที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลายๆจังหวัดจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ครับ ชุดนโยบายที่หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาด้วยตนเองว่ามีความเหลื่อมล้ำเป็นอย่างยิ่งระหว่างประชาชนในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดนั่นก็คือในเรื่องของน้ำประปาสะอาด และไม่เพียงแต่เรื่องของน้ำประปาครับ อบจสามารถนำเสนอนโยบายส่งมอบนโยบายดีๆหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำใช้น้ำการเกษตรนั่นก็คือในเรื่องของนโยบายน้ำกินใสน้ำใช้น้ำเกษตรทั่วถึงตลอดปีที่คุณชลธีนุ่มหนูจากจังหวัดตราดจะมาเล่าให้กับพวกเราฟัง เสานโยบายที่สองครับก็คือในเรื่องของขนส่งมวลชนถนนทั่วถึงรถเมล์ตรงเวลานะครับที่คุณสุทธิโชคทองชุมนุมจากจังหวัดพังงาจะมาแนะนำให้กับทุกท่านฟัง เสานโยบายที่สามครับในเรื่องของการถ่ายโอนรพสต ระบบสาธารณสุขบริการทั่วถึงอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอที่คุณนพดลสมยานนทนากุลจากสมุทรปราการจะมาเล่าให้กับทุกท่านฟังครับ เสานโยบายต่อไปครับที่จะมีตัวแทนมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฟังก็คือในเรื่องของการศึกษา ทำอย่างไรที่จะพัฒนาในเรื่องของโรงเรียนในระดับท้องถิ่นให้มีคุณภาพสอนทักษะแห่งอนาคตที่สามารถเรียนแล้วนำไปใช้ได้จริงที่คุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์จากจังหวัดลำพูนจะมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฟังครับ ส่วนสุดท้ายในเรื่องของอบจโปร่งใสงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำงานฉับไวรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนผมจะมาเป็นผู้กล่าวสรุปในคนสุดท้ายดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมคงขอส่งเวทีชุดนโยบายแรกให้กับคุณ